สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้น้องหล่าสิพาพี่พาน้อง มาเที่ยวเขาค้อกันจ้าพี่น้อง signature ของเขาค้อก็คือ วัดผาซ่อนแก้วจ้าพี่น้อง บอกเลยว่าทะเลหมอกยามฝนนี่ ปังปุริเย่แฮงพี่น้อง ปูดบรรยากาศวัดผาซ่อนแก้วเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาขับรถอ่าอยู่เส้นเขาค้อเฮาก็สิเห็นเพิ่นอยู่ระยะไกลเลยมื้อนี้น้องหล่าเอาคลิปบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเลยพู้นน่ะบรรยากาศดีแฮงจ้ะพี่น้องขี่รถอ้อมภูเขาท่ามกลางแบบทะเลหมอกฟินๆเลยจ้ะหลังจากนั้นเฮาก็ไปเที่ยวสกายวอล์คเขาค้อเด้อพี่น้องเฮาก็เสียวอยู่เดะย่างขึ้นบันไดไปก็ได้หัวเราะเยาะกันไปเดะเอ่อแรกๆก็สิแบบว่าหัวเราะเดะพอไปฮอดอั่นจุดหม้องมันอั่นกระจกใสๆเนาะพี่น้องเนาะก็เสียวกันบ่กล้าฮอดย่างพี่น้องเอ้ยพากันย่างเล่นชมวิวไปจ้าพี่น้องสกายวอล์คเขาค้อเด้อพี่น้องเด้อหม้องที่เที่ยวอ่าเขาค้อก็หลายแฮงเบิ่ง <laughs> ระหว่างนี้ก็ slow motion จักหน่อยพี่น้องเออเป็นกระจกใสเนาะเออย่างก็สิแบบว่าหวาดเสียวจักหน่อยพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้องเป็นตาพักคือหยังพู้นฝั่งพู้นก็สิเป็นวิวผาซ่อนแก้วหลังจากนั้นเราก็มาขี่รถไฟเล่นนี่พี่น้องเป็นรถไฟน้อยสำหรับแบบชมวิวเนาะพี่น้องเนาะขับเล่นไปขี่ชมวิวเป็นสถานีเขาค้อล่ะพี่น้องขี่ไปหัวเราะไปเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นรถไฟเด็กน้อยเนาะแต่ว่าผู้ใหญ่อย่างเราก็อยากขี่เนาะ ค่าขึ้นรถไฟก็คนละห้าสิบบาท ชุมทางเขาค้อ แล้วก็จะผ่านเขาค้อเอยเพชรบูรณ์เอยมีฮอดสุรินทร์เด้พี่น้อง มีลอดอุโมงค์พร้อมขับไปมีเรือไวกิ้งได้เพิ่นพา ขี่สองรอบพู้นพี่น้องเอ้าตากล้องก็แล่นนำว่าซั้นย้านเล่นบ่ได้ถ่ายรูปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เผื่อเราอยากได้รูปเนาะพู้นน่ะตากล้องก็ฟ้าวว่าซั้นกดถ่ายรูปแชะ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 ให้เรา คันเราอยากได้เราก็ซื้อเพิ่นก็ได้รูป หรือว่าคันเราบ่อยากได้เราก็ปล่อยผ่านเนาะพี่น้องเนาะอะ ระหว่างนี้เราก็ขับรถไฟชมบรรยากาศภูเขาโดยรอบของอ่าเขาค้อเนาะพี่น้องเนาะอะ พอจบจากลงรถไฟแล้ว เราก็สิไปต่อ อีกสักรอบหนึ่งพี่น้องอะไปอย่างรวดเร็วเลย เออเราก็ชมบรรยากาศไปอ้ายเพิ่นก็ซุกเอากับปานนั้นเด้เพราะว่ามันหนักแล้วบุ <laughs> อั่นรถไฟจนขี่บ่ไปเอาระหว่างซุกแล้วกระโดดขึ้นโดดขึ้นแล้วไปอีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง มันก็กลายเป็นจบรอบนี้ หลังจากนั้นเราก็ขี่รถมาฮอดพิษณุโลกแล้วเราก็เปิดพิกัดหาร้านบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่มันคุ้มๆเนาะพี่น้องเนาะก็คือร้านอาป๋าบุฟเฟ่ต์ทะเลเผาที่พิษณุโลกจ้ะพี่น้อง สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท คุ้มบ่ถามใจเบิ่งไปย่างวิวข้างในกันเลย บรรยากาศมื้อนี้ก็ฮอดสิ้นเดือนแล้ว คนก็จะหลายเป็นพิเศษแน่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาโลดสามเก้าเก้ารวมน้ำดื่มรวมของหวานเรียบร้อยแล้วจ้า น้องหล่าสิพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งบรรยากาศกันเลย อืม ระหว่างนี้ก็สิไปมุมน้ำจิ้มกันก่อนเลยพี่น้อง น้ำจิ้มอยู่ร้านเพิ่นมีสองรสเนาะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้ม อ่า สามรสเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าแซ่บอีหลีบ่ผิดหวังกับในราคานี้เนาะ นี่น้องหล่าก็ตักให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคนคนคนกันขึ้นมา ตักขึ้นมาให้เบิ่งเลยอย่างอร็ดอร่อย นี่เป็นน้ำจิ้มสามรสจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ไปเบิ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ตาแซ่บคักเด้พี่น้อง มีพริกกระเทียมเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยจ้า หลังจากนั้นเราก็สิไปเบิ่งมุมเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิสไลด์บางให้เรียบร้อยแล้ว เป็นเนื้อริบอายเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมุมนี้ก็สิเป็นมุมแบบผู้ใดมักหมูกระทะเนาะ มีปลาหมึก มีอันผ้าขี้ริ้วสไบนางนั่นล่ะ เออ มีหมูสามชั้น หมูหมักอิหยังต่างๆ มุมของทอดก็สิมีฮอดยำ มีฮอดข้าวผัด ไก่ทอด ตำบักหุ่งใส่หอยแครง เฟรนช์ฟราย น่องไก่เนาะพี่น้องเนาะ หม้องนี้สิเป็นเมนูทะเลถังเลย แล้วก็ยำ เอ่อ ปูผัดผงกะหรี่มั้งนี่ อืม มุมของดองที่น้องหล่ามักก็คือปูม้าดอง ตักได้เลยบ่อั้น กุ้งดองน้ำปลาหรือกุ้งดองซีอิ๊วก็ตักได้เลย ตักจนอิ่มพู้นล่ะพี่น้อง บ่อิ่มอย่าเมือเพิ่นว่า มุมต่อไปจะเป็นมุมผลไม้ตามฤดูกาล เราก็สิมีแก้วมังกร แตงโม ลำไย พริกเกลือ บักนัด แล้วก็บักสีดา อันนี้สิเป็นมุมผักเนาะพี่น้อง ก็มีแบบคือหมูกระทะบ้านเราทั่วไปนั่นล่ะ ไข่ไก่อยากได้จักหน่อยก็หยิบเอาหยิบเอา มุมของหวานน้องหล่าสิย่างเร็วไปจักหน่อย อื้อ เป็ดย่างก็มีเด้พี่น้อง อื้อ มุมชีสก็มี อยากได้หอยชีสกุ้งชีส หรือว่าอิหยังก็เลือกเอาเลย มุมนี้สิเป็นมุมยำเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินยำหยังก็บอกน้องเพิ่นเลยเด้อนี่ น้องหล่าบ่ไหวแล้ว บรรยายจนมันบ่มีหม้องสิ้นสุดเนาะพี่น้องเนาะ มันหลายแรง มุมนี้ก็สิเป็นมุมหอยนางรม เพิ่นสิแงะให้ใหม่ใหม่สดสดราดกับน้ำจิ้ม มีฮอดยอดผักกาดเทศอ่อน อันนี้ก็สิเป็นมุมไอติม หลังจากนั้นมันสิมีเมนูกุ้ง เป็นกุ้งแม่น้ำสำหรับให้พี่ให้น้องได้คีบขึ้นมาน็อกหม้องนี้เลยจ้าพี่น้อง น็อกกันแบบสดสดไปเลย หรือผู้ใดมักหอยแครงโตบักใหญ่เท่าฝ่ามือเลยพี่น้องเด้อ เราคีบคีบคีบแล้วก็เอาลงหม้อมาลวกเลยจ้าพี่น้อง น้ำเดือดเดือดลวกไปเลย มุมต่อไปคันผู้ใดบ่อยากน็อกกุ้ง เราก็สิมีกุ้งสดสดน็อกไว้ให้เรียบร้อย คีบมาย่างกินได้เลย มุมบักหอยก็สิมีหอยหวาน โตบักใหญ่สดๆเลยพี่น้อง เติมของตลอด มีหอยแมลงภู่ แล้วก็หอยเชลล์ แต่ว่าหอยเชลล์ตัวบ่ใหญ่ปานใดมื้อนี้ ปลาหมึกมีแต่คนตักเลยบอกเลยโตเท่าฝ่ามือนี่พี่น้อง กินสี่โตนี่คุ้มคักหลาย อิ่มแฮง แล้วก็เป็นหมึกยักษ์เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปย่างแซ่บๆ มุมนี้ก็สิเป็นปูสำหรับเอาไปย่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่า หม้องนี้ก็สิเป็นอ่ากุ้งแม่น้ำเอาขึ้นมาน็อกเองคือกันกับฝั่งที่น้องหล้าลงให้พี่น้องเบิ่งว่าหั้นเนาะ อืม แล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศโดยรวมในร้านก็สิประมาณนี้เลยจ้า มีเป็นร้อยร้อยโต๊ะบริการพี่บริการน้องตลอด เปิดตั้งแต่สี่โมงแลงยันห้าทุ่มเลยจ้าพี่น้อง